ถ้าผมขอแค่เป็นแฟนเดี๋ยวผมบอก
ถ้าผมขอแค่เป็นแฟนแต่ผมบอก
บางทีผมหมั่นเขี้ยวเขาไง ผมก็ชอบแบบว่าหอมแขนเขาอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆผมหอมแขนหลายคนนะ เจนนิเฟอร์ คิม ตุ๊กกี้ อะไรเงี้ย ทุกคนอ่ะ เหมือนพลอยผมก็ชอบหอมแขนเขาครับ
No ยังไม่เคยหอมแขนพลอย
เคยแต่หอมหัวกับพลอยอ่ะ
เคยแต่หอมหัวกับพลอยอะ
นี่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 แฟนผมเนี่ยเก๊กันเก้าเนี่ยที่รักที่รักมานี่เร็ว กลับมากลับมา เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาด่าอีกไอ้นี่ไปเรื่อยเจ้าชู้อีกแล้ว บางทีผมหมั่นเขี้ยวเขาไง ผมก็ชอบแบบว่าหอมแขนเขาอะไรเงี้ยครับ ไม่ครับจริงๆอ่ะไอ้ภาพที่ออกมาเนี่ยก็คือคนแคปมาเฉพาะแบบว่าภาพตอนที่แบบว่าโจแบบหอมอย่างเดียวอ่ะแต่จริงๆแล้วมันมีแบบ moment อย่างอื่นแบบเยอะแยะ
อ่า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 
คุยกัน สิบเจ็ดนาที สิบแปด นาทีอ่ะแต่ว่าเขาก็แคปมาเฉพาะตอนที่หอมหัว หอมแขนอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ทางเขายังไม่มี feedback นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ถามเขาครับ เอาจริงๆก็คือผมเพิ่งมารู้ตอนมีคน ดี เอ็ม มาหาเนี่ยแหละครับ เพราะว่าชีวิตจริงอะผมไม่ได้เล่น Facebook ไม่ได้เล่น Twitter อะไรเงี้ยครับ ก็จะรู้เวลาแบบมีใคร ดี เอ็ม มาแล้วแบบว่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้แสดงว่าถ้าเกิดสู้ๆเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วล่ะเออใช่ใช่ใช่ครับ
มีคน ดี เอ็ม มาด่าบ้างไหมครับ
คน ดี เอ็ม มาด่าไม่มีครับ ถ้าเกิดในพื้นที่ของผมนะครับไม่มีใคร ดี เอ็ม มาด่าหรือว่าใน YouTube ก็ไม่มีใครด่าครับ แต่ว่าถ้าเกิดด่ากันเนี่ยตามเพจ Facebook ตามเพจ Facebook เนี่ยจะมีด่าเยอะผู้หญิงทั้งนั้นเพิ่งรู้ผู้หญิงปากร้ายตัวนี้
ผู้หญิงปากร้ายตัวนี้
มีจับมือครับเพราะว่ามาถ่ายรายการของผมนะก็จะเป็น feel อย่างนี้ครับจริงๆไม่ได้มีแค่ก้อยนะครับแขกรับเชิญทุกคนมาก็แล้วแต่ว่าบางคนเขากล้าเล่นหรือว่าไม่กล้าเล่น ใช่ครับ
วันนั้นเราแค่เล่นหรือว่าจริงๆใจเราอยากทำอย่างนั้น
อยากทำครับ
อยากทำครับ
คือถ้าเกิด feedback ใน YouTube ดีมากครับพี่ เพราะว่าจะมี เอฟ ซี ขาหื่นนี่คือชื่อ เอฟ ซี ของผมนะครับ เจ็ดพัน คอมเมนต์น่าจะชมประมาณ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ คอมเมนต์ แต่ถ้าเกิด Facebook เนี่ยพันคอมเมนต์ด่าประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอะด่าประมาณ เก้าร้อย
เก้าเก้าอะ
ถ้าเกิดชมว่าผมพิมพ์ชมตัวเองอะไรเงี้ย โอ้โห ผู้หญิงปากร้ายมาก ต้องเข้าไปดู ด่า ถ้าเกิดด่าผมผมเฉยๆแล้ว เพราะว่าผมเนี่ยโดนด่ามาทั้งชีวิตแล้ว ถ้าเกิด
โอ้ยสงสารเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแบบ ถ้าเกิดด่าผมว่าไอ้ปากเบี้ยวก้อยหนีไปอะไรเงี้ยเบาไปแล้ว ถ้าด่าผมนะ เพราะผมเจอมาบ่อยแล้วต้องด่าอย่างอื่นแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราเครียดก็คือเครียดไปด่าก้อยอันนี้ผมเครียดแทนเพราะว่าภูมิเขาอาจจะน้อยกว่าเราครับ เพราะว่าน้องก้อยเนี่ยเมื่อก่อนก็มีแต่คนชอบเขามาตลอดอะไรเงี้ย จนเขามาอยู่กับผมแล้วเขาอาจจะซวย
สวย
คนด่าเขาเพราะเขามาอยู่กับผมอะไรเงี้ยนั่นก็คือเป็นห่วงความรู้สึกเขามากกว่า แต่ถ้าเกิดตัวเราเราเฉยๆด่ามาเลยถ้าจะด่าขอแรงๆอย่าเบา
ขอแรงๆอย่าเบา
Okay.
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน